สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะพาชมสวนหญ้าพันธุ์จักรพรรดิของเราอีกเช่นเคยนะครับ อ่าเรามาดูนะครับข้างหน้าเนี่ยก็เป็นหญ้าพันธุ์จักรพรรดินะครับ ดูลักษณะต้นพันธุ์นะครับอันนี้ได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับดูลักษณะต้นพันธุ์นะครับอันนี้ก็จะประมาณตอสองนะครับ ตอสองเนี่ยให้ผลผลิตดีมากนะครับดีกว่าตอแรกอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบระหว่างตอแรกกับตอสองให้ดูนะครับอันนี้คือตอสองนะครับเรามาดูนะครับ ปริมาณการแตกหน่อเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หน่อได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตอแรกเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตอแรกนะครับ ตอแรกเนี่ยก็จะแตก หน่อดีเช่นกันนะครับแต่เมื่อเทียบกับตอสองหรือตอสามแล้วเนี่ย ตอแรกยังแตกหน่อไม่สู้กับตอสองตอสามนะครับ ตอแรกเนี่ยก็จะ เปอร์เซ็นต์ในการแตกหน่อเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า หน่อนะครับ อันนี้คือระยะเวลาในการปลูกของเราก็จะประมาณ สองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์นะครับ สูงนะครับเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับลำตัวของผมก็จะประมาณอยู่ระดับเอวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นพันธุ์ ระยะเวลาในการปลูกเนี่ยก็จะประมาณ สองเดือนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะพร้อมให้กับวัวบริโภคแล้วนะครับ สูงมากนะครับสูงประมาณ สามเมตรได้นะครับต้นพันธุ์ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเราตัดไปแล้วนะครับเพิ่งเพิ่งแตกหน่อใหม่ ปุ๋ยเราก็จะให้ปุ๋ยคอกของเรานะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันข้างหน้าเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอีกนะครับ